เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เป็นสิ่งยืนยันถึงน้ำพระราชหฤทัยที่จะทรงสืบสานงานแผ่นดิน เพื่อสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ หลังจากเสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2559 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดกระบี่หลังใหม่ เป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในส่วนภูมิภาค เป็นครั้งแรกในรัชสมัย โดยมีพสกนิกรเรือนหมื่นมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดี และเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงพระดำเนินท่ามกลางสายฝน จากพระบรมมหาราชวังจนถึงศาลหลักเมือง ให้ประชาชนได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ปลายปีพุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติใต้ร่มพระบารมีสดุดีมหาจักรีวงศ์ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา วงเวียนโอเดียน ได้ส่งพระดำเนินเยี่ยมราษฎรชาวไทยเชื้อสายจีน ย่านเยาวราช มีราษฎรมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด แสดงให้เห็นถึงความรัก ความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน นอกจากนี้ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจิมเรือฟริเกตสมรรถนะสูงลำใหม่ ซึ่งพระราชทานชื่อว่า เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยเป็นเรือสมรรถนะสูงที่ใช้ในภารกิจการป้องกันประเทศ การรักษาผลประโยชน์ และเส้นทางคมนาคมทางทะเลของชาติ ทั้งยังเป็นการเพิ่มพูนศักยภาพของกองทัพเรือ ให้ทัดเทียมกับนานาประเทศด้วย พิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารตำรวจ เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 และวันกองทัพไทยประจำปี 2563 เป็นการสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณเฉพาะพระพักตร์เป็นครั้งแรกในรัชสมัย เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความสามัคคี ความสามารถ ความเข้มแข็ง และความพร้อมเพรียงของเหล่าทัพ และเป็นการถวายพระเกียรติแด่องค์จอมทัพไทย ด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานามิตรประเทศ เป็นพระราชกรณียกิจสำคัญ ที่ทรงสืบสานงานแผ่นดิน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศในทุกด้าน พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตไทย ที่จะเดินทางไปเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ประจำประเทศต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานพระบรมราโชวาท เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้แทนประเทศ นอกจากนี้ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะทูตานุทูตต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสารและอักษรสารตราตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงเยี่ยมราษฎร มาตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หลังจากเสด็จขึ้นทรงราชก็ยังคงมีพระราชปณิธาน มุ่งมั่นที่จะสืบสาน รักษาต่อยอด งานโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ดังเช่นที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่แห่งสุดท้าย อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระบรมชนกนาถ นอกจากนั้นยังทรงรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่ยังไม่แล้วเสร็จ และทรงรับโครงการใหม่ๆ ที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา มาดำเนินการต่อเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรอย่างทั่วถึงและยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญต่ออาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรากฐานแห่งความอยู่ดีกินดีของประชาชนในประเทศ ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการเกษตร เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง เช่นทรงหว่านข้าวพันธุ์ปทุมธานี1 ณ แปลงนาศูนย์ส่งเสริมและผลิตพันธุ์ข้าวชุมชนบ้านนาป่า ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคล อย่างความปลื้มปิติให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ได้ทรงรักษาโบราณราชประเพณี โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มณฑลพิธีท้องสนามหลวง และแปลงนาสาธิตสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต เป็นประจำทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญแก่เกษตรกร ด้านการพัฒนาเกษตรที่สูง ส่งสานต่องานโครงการหลวง และสถานีเกษตรที่สูง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรชาวไทยภูเขา ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยมีพระราชดำริให้ก่อสร้าง อาคารศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อศึกษาทดลองวิจัยและพัฒนา เกี่ยวกับพืชชนิดต่างๆ ที่ปรับตัวได้ดีบนพื้นที่สูง รวมถึงการค้นคว้าวิจัยเรื่องอื่นๆ อีกโครงการหนึ่งที่ได้ทรงน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม คือโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ โครงการอนุรักษ์ช้างป่ารอยต่อ 5 จังหวัดในภาคตะวันออก เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างคน ธรรมชาติและสัตว์ป่า ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมคณะกรรมการโครงการ เพื่อพระราชทานพระราชดำริ และพระบรมราโชบาย นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตชายแดน ควบคู่กับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้คนอยู่กับป่าอย่างสมดุล และรักษาต้นน้ำ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วย พระราชกรณียกิจทั้งปวงนี้เป็นการสืบสานงานแผ่นดิน เพื่อขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของราษฎร และพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดี มีอาชีพ และมีรายได้ที่มั่นคง ตลอดจนมีความสุขอย่างยั่งยืน สมดังพระประถมบรมราชโองการ
ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน